วันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตนายอำเภอท่าตะเกียบให้ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าตะเกียบร่วมกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรุดลงพื้นที่ตรวจสอบให้การช่วยเหลือหลังรับแจ้งเมื่อคืนเวลาประมาณ สามนาฬิกา โดยประมาณมีช้างป่าประมาณสองเชือกเข้ามาภายในหมู่ สิบสอง บ้านทุ่งสายตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราและได้ทำลายพืชผลทางการเกษตรมีผู้ได้รับความเสียหายจำนวนสามรายหนึ่งนายสนั่นแก้วพิภพสองนายแป้งรูปสูงสาม นางสวัยเมืองแก้วช้างป่าได้บุกเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรหักโค่นต้นมะพร้าวเพื่อกินจาวมะพร้าวมะละกอขนุนผลไม้ต่างๆขณะที่ช้างป่าไม่ได้หยุดสร้างความเสียหายแค่ตำบลคลองตะเกราแต่เห็นจะหนักมากก็ตรงพื้นที่ฝั่งตำบลท่าเกียบคือที่หมู่สิบเอ็ดบ้านน้อยนาดีช้างป่าได้บุกพังประตูรั้วเหล็กชาวบ้านหวังจะเข้าไปหาของกินแต่ที่จะหนักสุดจนชาวบ้านผวาส่งผลให้ท่านผู้ใหญ่สมบูรณ์แซ่โกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านอ่างเสือดำต้องเร่งประกาศเสียงตามสายประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนชาวบ้านหลังจากที่มีช้างป่าบุกเข้ารื้อครัวบ้านชาวบ้านข้าวของกระจัดกระจายเพื่อหาข้าวสารกิน ล่าสุดทราบว่าขณะนี้มีช้างป่าจอมดื้ออย่างเจ้างาบิดที่เคยก่อเหตุทำร้ายชาวบ้านได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมาแล้วได้มาหากินอยู่ด้านหลังป่าบ้านคลองมหาดและบ้านหนองปรือกันอย่างท่านผู้ใหญ่ปัญญาวาจาดีก็ได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนแล้วซึ่งทางผู้ใหญ่ปัญญาวาจาดียังได้เตือนด้วยว่าช่วงใกล้ฟ้าสางก็มักจะมีโขลงช้างป่าหลายสิบเชือกจะมาหาพักนอนหลังชายป่าวัดคลองมหาด ด้านว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตในอำเภอท่าเกียบให้ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าตะเกียบร่วมทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์หก กำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังโขลงช้างป่ากว่า สามสิบ เชือกที่มาเข้าพักอาศัยในพื้นที่รอยต่อบ้านอ่างเสือดำกับบ้านหนองกระทิงบริเวณป่าเกาะอีหล่ำและเขาแหลมทำการร่วมผลักดันช้างป่าแต่ช้างป่าเดินวนไป พักอาศัยบริเวณป่าหลังโรงเรียนบ้านอ่างเสือดำจึงประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพร้อมเตรียมผลักดันต่อไป ซึ่งทางว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตในอำเภอท่าเกียบก็พยายามเร่งทำบังเกอร์หลบภัยจากช้างป่าป้องกันช้างป่าทำร้ายชาวบ้านเจ้าหน้าที่จากสถานการณ์โขลงช้างป่าเริ่มออกมาเดินตามถนนระหว่างหมู่บ้านมากขึ้นหวั่นช้างป่าเข้าชาร์จทำร้ายเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ขณะที่นายสัทวีกุลสารีนายกอบต.ท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ หนึ่งสามศูนย์หก เจ้าหน้าที่อนุรักษ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้พร้อมอาสาสมัครเฝ้าระวังช้างป่าอบต.ท่ากระดานอปพร ลาดตระเวนและตรึงกำลังหลังกล้องจรปิดจับภาพช้างป่าขนาดใหญ่ออกมาเดินยืนจังก้าบนถนนทางไปบ้านนายาวพร้อมผลักดันเข้าป่าเขตรักษาพันธุ์เพื่อความปลอดภัยชาวบ้านที่ผ่านไปมาบริเวณ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย